สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Seal Mobile นะครับ ก็เกมนี้เป็นอีกเกมที่ถอดแบบมาจากเกมในตำนานอย่าง Seal Online ซึ่งก็เป็นเกม พี ซี ที่ดังมากสมัยก่อน โดยที่เจ้าตัวนี้จะเป็นเวอร์ชั่นมือถือนะครับ แต่ก็ยังมีกลิ่นอายตัว Seal Online เวอร์ชัน พี ซี อยู่ ทั้งตัว artwork แล้วก็ระบบต่างๆ โดยที่เดี๋ยวตัว Seal Mobile ที่ว่านี้จะมาเปิดเป็นเซิร์ฟ เอส อี เอ เร็วๆนี้แล้วนะครับ คาดว่าน่าจะราวๆปลายเมษาหรือว่าต้นพฤษภา ซึ่งเดี๋ยววันนี้เจก็จะพามารู้จักเกมนี้มากขึ้นนะครับ รวมถึงเรื่องของการลงทะเบียนต่างๆ โดยที่ระหว่างดูไปถ้าเกิดใครสนใจตัวเกมนะครับ ลิงก์รายละเอียดต่างๆเนี่ย เจมีแปะไว้ให้ด้านล่างของตัวคลิปแล้ว โอเค ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มจากดูตัว Sneak Peek ที่ทาง Official เขาปล่อยมาหน่อยละกันครับ จะได้เห็นภาพตัวเกมมากขึ้น เป็นยังไงบ้างครับหลังจากดูตัวคลิปตัวอย่างกันไปแล้ว ก็จริงๆทาง Official เนี่ยเขายังปล่อยรายละเอียดออกมาไม่ค่อยเยอะใช่ไหมครับ แต่ว่าเราก็พอเห็นภาพรวมตัวเกมคร่าวๆ ว่าอย่างเช่นตัวภาพในเกมเนี่ยเหมือนกับสมัยก่อนเลย แล้วก็มีระบบน่าสนใจหลายระบบนะครับ เช่นอย่างการที่แบบว่าเราสามารถตีมอนเก็บเวลตาม map ได้ หรือว่าเวลาตีมอนเราเปลี่ยนอุปกรณ์สวมใส่เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนรูปร่างในเกมตามไปด้วย ทีนี้เดี๋ยวเจจะพามาดูตัวหน้าเว็บเขาต่อนะครับ ก็ตัวหน้าเว็บเขาเนี่ยโดยรวมเจมาส่องดูแล้วค่อนข้างประทับใจนะครับ เพราะว่ามีรายละเอียดต่างๆเนี่ยเยอะแยะให้เราดูแบบมากมายเลยนะครับ ใครมีคำถามสงสัยเกี่ยวกับตัวเกมเนี่ยมาลองดูตัวหน้าเว็บเขาก่อนก็ได้ ก็น่าจะเห็นรายละเอียดประมาณนึงอยู่ครับ เดี๋ยวพาไปเริ่มดูกันเลยนะครับก็นี้เป็นหน้าแรกใช่ไหมครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็เป็นแบบไอตัวโปรโมตตัวเกมคร่าวๆใช่ไหมครับ แล้วก็บอกว่าเนี่ยมีลงทะเบียนล่วงหน้าแล้วนะครับ เริ่ม เก้า มีนาจนถึงก่อนเกมเปิดนะครับ แล้วก็ไล่ดูกัน อ่าก็ลงทะเบียนเนี่ยมันจะมีหลายแบบมากเลยครับ อย่างนี้เป็นตัวแรกนะครับ อันนี้จะเป็นลงทะเบียนผ่านทาง store ปกติเนาะไอตัว Google Play หรือว่า App Store นะครับ ก็จะได้ของตามนี้ ของพวกนี้ก็ดูโอเคอยู่นะ ดูเป็นของที่เราน่าจะได้ใช้ใช่ไหมครับ เงินในเกมเอ่ยแต่ว่าเจว้าวสุดน่าจะเป็นตัวเนี้ย น่าจะเป็นแบบว่า costume ใช่ไหมครับ เป็น costume ตัวเป้กระต่ายที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรล่ะมาสคอตของตัวเกมนะครับ อันนี้ก็คือเป็นลงทะเบียนใน store ตามปกติเลยนะ แต่ว่าเดี๋ยวมันมีอีกหลายทอดเลยครับ คือมันมีลงทะเบียนเยอะก็จริง แต่ว่าเจว่าก็ดีนะ คือมีลงทะเบียนเยอะ แต่ว่าเราก็ได้ของหลายต่อใช่ไหมครับ ได้ของเพิ่มขึ้น อันนี้มันจะเป็นยอดผู้ลงทะเบียนรวมนะครับ คืออย่างตะกี้เนี่ยเราแค่ลงเราได้แน่ๆใช่ไหม แต่ว่าถ้าเกิดเราอยากได้ตัว costume ครบเซตเนี่ยตะกี้มีกระเป๋าใช่ไหมครับ อันนี้มันจะมีแบบรองเท้า เสื้อ กระโปรง แล้วก็ตัวอันนี้เจไม่แน่ใจเป็นส่วนหัวใช่ไหมแล้วก็อาจจะเป็นสัตว์ขี่ ก็คือถ้าเกิดเราจะครบเซตเนี่ยเราอาจจะต้องช่วยกันแล้วครับ ก็คือนี้ต้องยอดลงทะเบียนรวมนะครับถึงหนึ่งล้าน เจคิดว่าเดี๋ยวใกล้ๆเปิดน่าจะถึงอยู่มั้ง ตอนนี้มันเพิ่งเปิดลงทะเบียนได้ไม่นานใช่ไหมครับ ก็สองแสนละ อีกนิดเดียวนะครับช่วยๆกัน เสร็จแล้วนะครับ ไปต่อกันก็อันนี้ลงทะเบียนทีเดียวได้รางวัลสองต่อแล้วใช่ไหมครับ ยังมีลงทะเบียนตัวอื่นต่อด้วยนะครับ อ่าอันนี้ที่สามนะครับ อันนี้จะเป็นไม่เชิงเป็นลงทะเบียนสิ เป็นตัวกดไลค์ตัวเพจ Facebook เขานะครับ ก็อันนี้เอายอดไม่ค่อยเยอะนะครับ แค่ สามหมื่น ไลค์เนี่ยเดี๋ยวเราได้ของครบทั้งแผงนี้แล้วนะครับ มีเป็นตัวเพชรด้วยนะครับเนี่ย เพชรเงินในเกมแล้วก็อื่นๆนะครับ ตอนนี้ณวันที่ทำคลิปนะครับ ตอนนี้ หมื่นเก้าพัน ใช่ไหมครับ ดูจากตัวนี้ หมื่นเก้าพัน ยอดเอา สามหมื่น นะครับ ก็เกินครึ่งทางละ คิดว่าเดี๋ยวตัวนี้ช่วยๆกันเดี๋ยวน่าจะถึงอยู่ ทีนี้ไปต่อกันนะครับ อ่านี้จะเป็นตัวที่แบบว่าลงทะเบียนเหมือนกัน แต่ว่าเพิ่มเติมมา อันนี้มันจะเป็นคล้ายๆกับแจกเพิ่มนะครับ ก็คืออันนี้จะเป็นทางตัวเกมเขาไป co กับทางกรีมนะครับ ก็จะมีแจกของตามในจอนี้เลย มีแบบเป็นรางวัลใหญ่ด้วยใช่ไหมครับ เช่นแบบว่าเป็น iPad เป็นหูฟัง เป็นตัวบัตร gift card นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าเกิดเราสนใจตัวรายละเอียดนะครับ ก็กดปุ่มตรงนี้ได้เลยครับ เข้าร่วมกิจกรรม อ่าเดี๋ยวเจเปิดหน้านึงให้ดูนะครับ เนี่ยมันก็จะมีบอกรายละเอียดอยู่ใช่ไหม แต่ว่านี่มันอาจจะแบบว่ามีคล้ายๆกับ quest ที่เราทำเยอะขึ้นหน่อย ก็คือจะเป็นเนี่ยมีแบบว่า pre-register มีตามตัวเพจ Facebook ตามไอตัว YouTube แล้วก็เข้า Discord นะครับ จะได้เป็นแต้มมา แล้วเขาก็บอกว่าถ้าเกิดสมมุติเราได้ครบร้อยแต้มแล้วเนี่ย เราก็ต้องชวนเพื่อนเพิ่มนะครับ จะได้แต้มเพิ่ม แล้วก็อันนี้เหมือนเข้าใจว่าจะไม่ได้เป็นสุ่มผู้โชคดีด้วยนะครับ ก็คือแบบว่าใครชวนเพื่อนมาได้เยอะอะไรเงี้ย ก็ได้แต้มเยอะก็จะได้รางวัลใหญ่ไป แต่ว่าคนที่เข้าร่วมแข่งขันนะไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะ เข้าร่วมสนุกไอตัวลงทะเบียนนี้ทุกคนนะครับ ก็ได้ตัวรางวัลนี่ไปด้วยครับเนี่ยเขาบอกว่าทุกคนเลยนะ ได้ตัวกาชาบล็อกไปนะครับ ก็เหมือนแบบเป็นอีเวนต์เพิ่มเติมมา เรามีได้ของรางวัลหลายต่อแล้วเนาะ แค่ลงทะเบียนอย่างเดียวใช่ไหมครับ อันนี้เราก็ทำไปช่วงที่ระหว่างรอเกมเปิดนะครับ อ่าแล้วก็มีตะกี้เป็น co กับตัวหนึ่งใช่ไหมครับ อันนี้เป็น co กับตัว พี แอล ดับเบิลยู ไอ นะครับ ก็เป็นเหมือนแบบตะกี้เลย แต่ว่าเป็นรางวัลแยกกันนะครับ อันนี้เราสนใจเราก็กดดูรายละเอียดเพิ่มเติมตรงนี้ได้ ทีนี้ถัดมามันจะเริ่มเป็นรายละเอียดในตัวเกมมากขึ้นแล้วครับ อันนี้เป็นอันที่ส่วนตัวเจบอกว่าเออเว็บมันทำมาค่อนข้างดีนะครับ มีรายละเอียดมีอะไรให้ดูเยอะเลย เดี๋ยวเราไปไล่ดูกัน มีนี่ด้วยนะความเป็นมาของซีลนะครับ ก็คือเขาบอกว่าเนี่ยตอนปี สองพันสาม ใช่ไหมครับ ก็ ยี่สิบ ปีพอดีเลยเนาะ ประมาณ ยี่สิบ ปี เปิดให้บริการครั้งแรกที่เกาหลีนะครับ แล้วก็มีแบบไทม์ไลน์ความเป็นมาเป็นแบบ story ให้ดูนะครับ เปิดที่ญี่ปุ่นไต้หวันของไทยเรานี่ตอนไหนเนี่ยเจก็จำไม่ได้ ของไทยเรา สองพันห้าร้อย นะครับ ก็ สิบแปด ปีแล้วใช่ไหมครับ เปิดที่ไทยเนาะ อันนี้ก็ลองไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ มีไทม์ไลน์ของตัวเกมเขาอยู่ ทีนี้เราไปดูตรงส่วนถัดไปนะครับ อ่ะ ก็จะมีระบบนะครับ ระบบ combo เนี่ย คนที่เล่นเวอร์ชัน พี ซี มาจะชอบมากใช่ไหมครับ เวอร์ชันนี้ก็มีเหมือนกัน แล้วก็มีระบบ Seal Talk อันนี้เจไปดูคร่าวๆมาแล้วมันเป็นคล้ายๆกับ ต้องบอกว่าอะไรนะ ระบบหาคู่ในเกมใช่ไหมครับ เออ ก็หนุกดีหาเพื่อนเล่นได้หาแฟนได้อะไรอย่างงี้ครับ มีส่ง gift ให้กันด้วยนะ เออ ก็ดูน่าสนใจดีครับ อันนี้เดี๋ยวต้องรอดูเพิ่มเติมตอนเปิดจริง แต่ว่าในเว็บเขาก็มีรายละเอียดให้ดูคร่าวๆนะครับ อ่า แล้วก็นี่เรื่องอาชีพใช่ไหมครับ ตอนแรกอาชีพเท่าที่หน้าเว็บเขาบอกนะครับ คิดว่าตอนแรกน่าจะเปิดมาแค่นี้ก่อน ก็คือจะมี ห้า อาชีพหลักนะครับ อันนี้เขามีตัวเงาๆไว้ให้ด้วย คนที่เคยเล่นเวอร์ชัน พี ซี มาก่อนน่าจะรู้ใช่ไหมครับว่าตัวไหน แต่ว่าเงาๆเนี่ยคือเดี๋ยวตามมาทีหลังใช่ไหม ตอนแรกจะมีตามนี้ก่อนก็จะมีเช่นเนี่ยครับ Knight ตัว Mage ตัว Priest Jester นะครับ แล้วก็ตัว Warrior นะครับ ซึ่งอันนี้ถ้าเกิดใครสนใจรายละเอียดแต่ละตัวเพิ่มเติมเนี่ย คลิกเข้าไปดูเพิ่มได้นะครับ มันจะมีอธิบายคร่าวๆอยู่ แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวน่าจะมีแบบว่าวิดีโอโชว์ skill ตรงนี้ให้กดดูมั้ง แต่นี้เจลองกดแล้วเหมือนหน้าเว็บเขากำลังทำอยู่นะครับ มันยังขึ้นเร็วๆนี้อยู่ คิดว่าเดี๋ยวถ้าเกิดใครดูตอนแบบว่าใกล้ๆเปิดเนี้ย น่าจะเห็น skill แบบคร่าวๆไว้เผื่อเราตัดสินใจเลือกอาชีพกันนะครับ อ่านี่ก็จะเป็นเรื่องของอาชีพใช่ไหม แล้วก็มีระบบสัตว์เลี้ยงระบบสัตว์ขี่ สัตว์เลี้ยงสัตว์ขี่เนี่ยเจกดเข้าไปดูคร่าวๆแล้วทำมาดีอยู่นะ คือแบบว่ามีรูปอะไรให้กดดูหมดเลยนะครับ มีรายละเอียดให้ดูด้วย ก็เราไปไล่ดูได้นะครับ สัตว์เลี้ยงสัตว์ขี่ สัตว์ขี่ก็ดูได้เหมือนกัน อ่า แล้วก็ระบบต่างๆ มีเป็นไกด์ในเกมให้ด้วยไม่ต้องไปหายากเลยใช่ไหมครับ แต่ว่าบางอันมันจะแบบว่าเขาเขาคล้ายๆกับว่ากำลังค่อยๆทำอยู่นะครับ บางอันกดเข้าไปก็ยัง coming soon อยู่ แต่เดี๋ยวคิดว่ายังไงก่อนเกมเปิดเนี่ยตรงพวกนี้น่าจะพร้อมนะครับ เราก็เตรียมตัวก่อนเล่นได้ใช่ไหมครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นสุดท้ายละก็คือจะเป็นพวกคล้ายๆกับ artwork ในเกม มีแบบมีรูป มีตัวแบบว่าคล้ายๆกับ trailer ตัวหนังตัวอนิเมะอะไรให้ดู แล้วก็มีตัวเพลงด้วยนะครับ โอเค ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Seal M ตอนนี้ก็ยังไงไปลงทะเบียนกันไว้ก่อนครับ แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวเจมาแจ้งเป็นคลิปอีกทีนึงนะครับ